มีหลายพี่น้อง ตั้งเขาหลายขนาดเลยสวงหน้าฝนนะพี่น้อง มืดแจ้นั้นละมืดแจ้นี้พี่น้องเลย เมื่อวานมืดทางนี่ ว่าได้มามืดทางนี่ อ๋อสวงหน้าฝนนี่แป้งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละมือมืดคนละมุมคนละแจ้ ที่ตะวันออกที่ตะวันออกเสียงใต้ที่ตะวันออกเสียงเหนือ มือทางพี่น้องยังไงก็เล่มาบ้าน งั้นตกระบาดทางเป็นสายเป็นสายอยู่ เอาบรรยากาศนี้มาแรงให้พี่น้องเบิ้งพี่น้องคลิปนี้ บ่มีอย่างมากมายพี่น้องยางชมบรรยากาศ พูดจาไปนำพี่น้อง ช่วงนี้ก็ทันได้แล้วพี่น้องเฮ้ยนี่พี่น้อง ยังคือเก้าพี่น้องนะท่ากาพี่น้องนะ ดำก็ ไว้ ได้ไล่กลัวได้พี่น้องนี่อีกไล่หนึ่งพี่น้องบ้านนี่ <laughs> ดำเข้าวานได้ไล่หนึ่งพี่น้อง ดำเข้าวานไหลได้หนึ่ง แต่ว่าฝนก็ตกโปรยปลายน้องบ่เฮงน้องน้ำบ่ขังพี่น้อง แต่มันตกบ้านนี่ก็ คือสิท่วม เต็มตะกายแล้วพี่น้องมันโลกใดแล้วพี่น้องมัน พร้อมที่จะโลกใดแล้ว ตกมาบ้านนี่ก็คือว่าโอเคเลย โลกใดปันยังพี่น้อง เข้าว่านเฮา พอดีอยู่พี่น้อง เข้าว่านโซนพอดีอยู่พี่น้อง พอดีเลย น้ำขังในการพอดีพี่น้อง น้ำขังดีแต่น่ายเลย บรรยากาศ โอ้โหแล้ว ทางฝนที่ตกพี่น้องเลย คักพี่น้องเลย บรรยากาศ หน้าฝนนี่คักพี่น้องมักหน้าฝน เสื้อผ้าบ่แห้งกระยามันพี่น้องแต่ว่ามันสุมสือ อากาศมันไดพี่น้องเลย ก็เป็นฮีสโตรกพี่น้องเลยอากาศแบบนี้ ผู้เฒ่าเล็กน้อยมักเบิดพี่น้องเลยถึงสิตกกระยาพี่น้อง ขอให้อากาศดีๆแบบสามสิบ กว่าๆนี่พอดี สวงเมษามันโอ้ยสี่สิบเฮ้ย อาบน้ำนี่แห้งขาวเดียวพี่น้องอาบบนโตนบ่ไหวพี่น้อง หอนอีหลี เนี่ยบรรยากาศอยู่นาเฮาพี่น้อง เลี้ยวไปก็เห็นภูลูกหนึ่งพี่น้องท่าน ภูหมู่พี่น้องลูกหนึ่งนะ สาดกองมากับนาข้างเคียง หันกองลงมานี่ก็ บานแล้วพี่น้องหมู่บานแล้วนะ หันกองมาทางในหมู่บานแล้วพี่น้อง งามพี่น้องเลยบรรยากาศยามแลง บรรยากาศเก็บบรรยากาศยามแลงมาฝากพี่น้อง สุขุสุคนพี่น้องเลย คลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆครับ พายางชมบรรยากาศเว้า เรื่องยามให้ยามนาไปซะแล้วพี่น้องเอ้ย ชาวนา มันมีอย่างมากมาย ลกกาดำนาพี่น้องเอ้ยช่วงเป็นคลิปลกกาดำนา เฮ็ดเวียก เฮ็ดกับข้าวกิน ลงเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ย นี่แหละคือวิถีชีวิตชาวนาเฮาพี่น้อง บ่มีหยังพี่น้องหน้านี่ ดำนาลกกาไถนาพี่น้อง รถน้อยไถคอยดำไปพี่น้องนาเฮาบ่หลาย ขอบคุณหลายๆครับเจอกันคลิปหน้าครับผม